ยิ้มแหม <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาเบิ่งจิ้งหรีดครับให้อาหารให้น้ำบ้างหันครับผม ขึ้นมาบักหลายเลยครับโอ้เป็นตาอ่อนซ่อนครับ อ่าหลากหลายเลยครับ อันนี้ก็ มากินน้ำครับ นี่ครับโอ้ เบื้องหน้าคนเลี้ยงครับโอ้ย <laughs> อ่านี่ครับ ขึ้นมาบักหลายเลยครับ เห็นแบบนี้ก็ ดีใจครับ เออกับ การลงทุนลงแรงที่ผ่านๆมาครับ ดีใจครับผมดีใจครับที่ว่าเออน้องจิ้งหรีดเขา
ย้อนแสงย้อนแสง
สุขภาพแข็งแรงดีครับ นี่ ครับ คิดว่าถ้าเป็นจั่งซี้ต่อไปก็โอ้สุดยอดเลยครับอ่า นี่ครับ แข็งแรงครับเต้นตรงนี้ตรงนี้เลยครับกระโดดโดดเต้นเลยครับอันนี้ถือว่าสุขภาพน้องเขาแข็งแรงดีครับให้อาหารกินสมบูรณ์ดูอยู่ครับ น้ำบ่ขาดอาหารบ่ขาด นี่ครับ ขึ้นมาหลายครับตัวใหญ่อยู่ครับตัวเท่าหัวไม้ขีดแล้วครับ นี่ก็สิบสองมือครับมื้อนี้วันที่สอง สิบสองมือแล้ว อายุก็ได้ ครับผม
สิบสองหมื่นแย่กว่านี้เลย
อีกบ่โดนครับหมดแล้วครับใกล้ๆปีใหม่มาครับเจอกันครับผม
ปีใหม่น่ะแซ่บอ่ะดูดิ เขาดาวนะ
<laughs>
เขาดาวกินหลีดโอ้ยกินเลยไม่
ลูกชายอ่านกินแล้ว อ่าอ๋อ
กินหลีดขัวกินหลีดแล้วเนาะ
ลูกชายอ่านกินขัวใส่ปีใหม่แล้ว
เขาดาว
เออ ข้าวดาวขัวจิ้งหรีด
กลางเต็นเขาดาวเลยวะ
เออ ก็ข้าวดาวอยู่บ้านเฮานี่ล่ะ อ่านี่ครับ
กางเต็นท์เนาะค่ะ
ไปตามซ่อนเลยครับฮะ
เอากางเต็นท์ลงเลยวะ
เอาไว้กลางเต็นท์นอนน่ะเนาะ
ฮ่าฮ่านั่นมวนอ่ะดูกินจิหลีดเลยเลย
นี่อ่า อ่า ครับผมมา พามาเบิ่งครับออนซ่อนครับเลยถ่ายให้เพื่อนได้ ได้เบิ่งกันครับผม
ซึ่งว่ามันมันกินหัวหาเลยกินเหนียวอยู่นะ
เอาออกที่แล้วเนาะ อ่าครับผมท่านทำนี่แหละครับเดี๋ยวไปหาหญ้าให้งัวครับ งัวให้ได้ออกคอกอยู่จะได้ไปหาหญ้าต่อครับมื้อนี้วันหยุดก็เลยมีเวลาหลายอย่างน้อย
ว้าว
อ่าครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆครับ นี่ ก่อนจะไปเบิ่งหน้าคนเลี้ยงทีนึงครับไอ้หน้าคนเลี้ยงตี หน้าคนเลี้ยงตาเบลอๆขึ้นขึ้นมาตื่นนอน